มาค่ะสิบะพาไปเบิ่งพี่กับน้อง พี่กับน้องเฮ็ดหยังกันนะสามตัวสามนามสกุลไปแอบกินอาหารพี่แดงได้น้องจุนครับอย่ากวนน้องแล้วใช่น้อง อยู่กันปล่อยให้อยู่สามตัว จูนไม่เอาลูกไม่เอาของน้องลูก ให้น้องกินด้วย อีแดงมันผสมน้ำให้น้องมันเห็นเอื้อยกินมันจะไปกินหยังเขาขี้ดื้อ ฮะ จะไปกินอะไรของเขาอ่ะจูนให้น้องลูกจูนไม่เอาไม่กวนน้องลูก สามพี่น้องกันนะ จังน้อยน้องก็บ่ได้อยู่นำแล้วเพราะว่าแม่เลี้ยงบ่ไหว <laughs> บินกับบ่ทันได้เอ้ยเขากินหมดแล้วเห็นพี่แดงกินก็สิกินของพี่แดงของพี่แดงไม่มีอะไรเลยเกลี้ยงตับเลย <laughs> ได้ไหมลูกของพี่แดงไม่มีอะไรเลยอยากดูสิดูสิพี่แดงก็กินอะไร พี่แดงกินข้าวให้น้องกินนะลูกพี่แดงกินข้าวเสีย ของพี่แดงอะลูกเดี๋ยวมันจะละป้าพี่แดงโอ้ย เสีย บราวะ จุแดง ให้น้องกินลูก ไม่ห่วงน้องแล้วเศษอาหารเนี่ยลูกไงแดงมันไม่กัดหรอก ให้นอนเฝ้าน้องแดงน้องลูกแดง โอ้ยเอ้ยอย่าไปใกล้เขา พี่แดงเขาเป็นคนอารมณ์ไม่ค่อยดีขนาดนั้นไอ้ยอย่าไปยุ่งกับพี่เขาโอ้ยดื้อจังเลย นะ <laughs> มันบอแมนแดงไรเบีย <laughs> จี้ขางพี่เขาสิกาด ดื้อบ่แมน <laughs> ตากแดดมันตากแดด ผู้ฟังว่ามันตัวไกลอะไรจะหนอง มันบ่แมนเด้อลูกนะอย่าไปกวนพี่เขาโอ้ยดื้อคัก นนสีฟ้า พี่แดงคาบทีเดียวมายังเด้อลูกพี่แดงคาบทีเดียวไม่ยังเด้อลูก อย่าไม่กวนรู้อยู่ มันมินแม่หักมันก็หักนำแต่มันโมโหดอกว่าเขารำคาญจะไปจิกหางเขาบ่แมน <laughs> ลมปีป้าได้เลย ย่ำไม่เอานั่นนั่นนั่นไม่เอาลูกไม่เอา เนี่ยนี่ เด้อเด้อเด้อ อย่าไปใกล้เขาเนอะ เอ็นี่กว่าแต่ สิไปจิกหางเขาจังไดเขาสิมีหนาเขาแล่นหนีมึงเมื่อวาน หืม ที ตายแล้วมันบ่แม่นแนวเล่นในหมาเนี่ยนะลูก หืม หืมดื้อ ดื้อจัง ไหนดูซิไหนดูซิพี่แดงกินอะไรไหนดูซิ เขากินอาหารเห็นพี่แดงกินก็จะกินจะชิมเหรอ เอาสิตามสบาย กอดนะ นั่นไงเศษอาหารพี่แดง เอาไหมลูกนั่นไงเล็กๆบอกว่าพี่แดงเขากินข้าวหนูจะกินด้วยเหรอ กินอะไรก็จะกินตามมันแม่นเหรอเอาอย่ากินของเขา โอ้ยขี้ดื้อน้อย จะเป็นไรหยิกหางหยอกอ้ายเอื้อยสิโมโหค่ะปั๊บทีเดียวแม่ว่าบ่ยั่งเด้อ หนูบ่ได้จะอยู่กับแม่ตลอดนะลูกหนูจะต้องไปอยู่ป่าเด้อจะไปคาบหางตัวอื่นบ่ได้เด้ หรือว่าหนูรู้อยู่รู้บ่นี่ถ้ารู้ก็แล้วไป นี่นาเวลาปล่อยให้อยู่กับพี่แดงพี่แดงแล่นหนีกวนเขานี่เอง อย่าให้เขาหายเด้อเขาหายคือหยังได้พี่แดงกัดเพิ่นเด้จะบอกให้ กูย่านอยู่ ถ่ายภาพเสียวอยู่แดงไปเบียร์ลูก แดงน้องลูกน้อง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  โอ้ย มันย่าหมอ น้อง เฮ้ยดื้อ ดื้อค่ะ โหได้เดี๋ยวลูกพี่แดงเขาไม่ใช่คนหมาธรรมดาไม่ดื้ออะไป ไม่เอา เล่นได้กับพี่อะ แต่มันจะเล่นอย่างนั้นไม่ได้ดื้อไหนแม่ดูสิไหนแม่ดู ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย ดูแป๊บนึงที่หูน่ะตรงหูหนูเนี่ยมันมีขนด้วย แต่ดัสป๊อกก็นั่นสิผิวอ่ะหมาเมียอัด เต็มมา เต็มมา <laughs> ไปแล้วค่ะมันดื้อมันดื้อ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 หน่อยๆบ่ย่านหมา ไปละไปดูพี่แดงกับน้องจุนดีกว่า แดงเขาใจดีเฉยๆนะเวลาเขาดุเขาดุนะน้องจุนไม่เท่าไหร่ แต่พี่แดงเขาไม่พูดไม่จาเวโมโหครับกับเลยนะ <laughs> น้องจุนมันรักน้องอยู่ พี่แดงก็รักแต่ว่าอย่าใกล้พี่แดงไปแล้วค่ะไปละ